นี่ก็จะไปลาวันหยุด แล้วก็ไปทำงานตรวจ โอ พี ดี วันหยุด และไอ้นั่นก็คือ ไปทำงานกันวันหยุดนะครับ วันนี้วันเสาร์ ถนนโล่งมาก ชีวิตวันหยุดของคนอื่นนะ แต่ไม่ใช่วันหยุดเรา
เอาน้ำแข็งไหมคะ
เอาน้ำแข็งน้ำเปล่าครับ จริงอยากกินแบบพวกต้มนะแต่ต้มมันก็จะเผ็ดๆหน่อย เอาเป็นไก่ ไก่ครึ่งตัวแล้วกันตัว เอาต้มแซ่บหมูก็ได้ ขอบคุณครับ เป็นข้าวเหนียวสอง
โอเคนะ
ข้าวเหนียวจ้า ไป ถ้าน้ำจิ้มแจ่วมันจะเยอะไปไหมหมายถึงว่า
อ๋อได้
มันมันสามารถขอได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ นะ
จิ้มแจ่ว
มาแล้วจ้า กินหมดไหม
เออวันนี้มึงอาจจะ
เอาแจ่วใส่อันนี้ใช่ไหม จะได้
ช่วยไหมวะ
น่าจะได้นะ
สรุปกินไม่ได้จ้า
ลองดู
ลองสิ
เอาไหม
ไม่รู้ลอง
คือมันจะมันจะได้ไหมวะตัว
ไม่น่าเท่าไหร่ไม่ไม่น่าเท่าไหร่
เชี่ยกลัวไม่อร่อยวะ
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เอาแล้วกันเนาะ
โอ้โหตัวค่ะ
อะไรนะครับ
มีน้ำจะขวดคะ
น้ำขวดหนึ่งครับ
น้ำเปล่าบ่คะ
น้ำเปล่า เดี๋ยวสแกนจ่ายครับ
ตำราว
หนึ่งร้อยสามสิบ
เฮ้ยหมิวเขาลืมเปิดรถ เปิดรถแป๊บ จะร้อนมากเลยเนาะ โคตรร้อนเลย ไปร้านกาแฟกันจ้า ไปไปเถอะ แมว เอา special coffee ครับ เอาบราซิลครับ
เอาบราซิลเนาะ
ครับ แล้วก็เอาเป็น เอ่ออเมริกาโน่มะพร้าวครับ
มะพร้าวสองแก้วเนาะ
ครับ เดี๋ยวสแกนจ่ายนะครับ
จ้ะหนึ่งร้อยสิบบาทจ้า
มีน้องแมวอยู่ตรงนี้
ให้ตัวเองเอาหลอดฮะ เฮ้ยไปไปกันเถอะ ตรวจเสร็จแล้วจ้า ได้เวลากลับบ้าน ไป กลับบ้านกันจ้า มลพิษทางเสียง ไม่ไหวจริง นอนโรงพยาบาลแล้วไอ้ลูกแบบว่า โรคหูตึงกลับบ้านด้วย
นอนอย่างเดียวเลยทั้งวัน
ไปหมิวกลับกันเถอะ คือเรามาถึงเซ็นทรัลแหละ ตัวเองชุดเล่น แต่เขาไม่มีชุดเปลี่ยน จริงๆไม่อยากใส่ชุดสครับไปเดินห้างแล้ว <laughs> แต่ว่าขี้เกียจกลับบ้านไปเปลี่ยน ช่างมาเถอะเนาะ
ปปร
น่าจะไม่เป็นไร ไป ไปเดินเล่นแล้วกันนะ ลุย
เอาไลน์ไหม
อะไร เอ้ยมันจะละลาย ช็อกโกแลตข้างหลัง สุราษฎร์เลยเหรอ สุวิมล เอาเกล็ดกินเล่นนะครับ อันหนึ่ง ครับ ทอดเลยครับ เดี๋ยวสแกนจ่าย แปดสิบใช่ไหม นี่คือเขาให้ลอง กินได้ป่าวะ
ลองดูดิจ่ายสองร้อย
<laughs> กินได้ไหม เขาแกะแบบว่า น่าจะให้เราลองนะ
เหมือนจะหยุดจริง
แล้วเขาโชว์แบบ โชว์ความเป็นครู แกอะไรแบบนี้ ครับคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ให้มันเปียกๆนะอย่าเท้าแขน
ว่า ตัวตนก็เปื่อนเพราะว่าตัวนี้ดีกว่า กินกันเถอะ
เท้าแขน มันจะมีเม็ดไหม
อร่อยไหม อร่อยปะ
หวานเจี๊ยบ อร่อย ติวแล้วเราจะเทยังไงดีวะ เทลงไปหรอ หรือยังไงดี
อร่อยไหม บรรยากาศเขาดี แบบวิว
มีคนยืนไหว้พระ
จะหน้างงๆแล้วก็จะไปฉี่ใส่ล้อรถ
ไม่ยอมไปสักที
มันกำลังแบบอารมณ์แบบเล็งเฮ้ย
ไม่ทำอะไร
อย่ามา แม่แล้วเพื่อนมันหายไปไหนหมด ดูมันก็จะดม
เล็งล้อเอาล้อ
เอาเหรอ ไม่เยอะมาก มัน มันบอกว่า กูไม่ฉี่ใส่ล้อมึงก็ได้ <laughs> กูไปแล้ว หน้าตาเจ้าเล่ห์
แลนใช่แม่มา
เหรอมันวิ่งใส่เลยเหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
จังจะงับเลยแม่ก็เลย <laughs> แต่มัน เวลามีคนแปลกหน้ามันถึงวิ่ง อุ้ยได้เป็นแบบ มีดตัดเล็บที่เป็นแบบว่า อันไม่คมเลยนี่ ขอโทษนะลูก
กองกำลังพิทักษ์เล็บ
น้องกัดอีกคนนึงเล็บยาวออกมาเด้อต่อคิว
โฟกัส มาตัดเล็บ
ยิ่งสุดยอดเลย
มาตัดเล็บจ้า อะไรนะ
แต่ก่อนมันมีแต่กัด
ฮะ ฮะ พ่อไปวิ่งมาบอกเมื่อเช้า อะไรเนี่ยถ่ายจริงจังเลย
เอา ตามติดชีวิตต้องโทคุบอย
บอยเฉย
ทิ้งขยะอย่างเป็นระบบระเบียบไป
วันนี้ก็จะมาวิ่ง เป็นไง
อุ้ยเขาต้องไปอยู่ฝั่งนู้นต่างหากฝั่งนี้มันย้อนแสง
ลุยครับ วันนี้จะวิ่งด้วยไอ้รองเท้าคู่นี้นะ Mizuno Wave Rebellion Pro มาแล้ว โอ้ย หนักลงนะ ไป เหมือนฉากใน กัปตันอเมริกา กิโลแรกแพ้สี่ห้าศูนย์ครับ ไป อีกสองรอบนะ
อืม
ยังพักก่อนก็ได้
Go go
โอ้ยวิ่งเสร็จแล้วครับ หกโล เพจสี่ห้าศูนย์ คุม คุมเพจให้ได้ประมาณสี่ห้าศูนย์ตั้งแต่โลแรกจนถึงโลสุดท้าย ช่วงนี้เริ่มว่างก็เลยเริ่มกลับมาซ้อม ไม่ได้แข่งตั้งแต่สมัยเรียนปีสามครับช่วงนั้นแบบล่าถ้วยได้รางวัล ตอนนี้ก็กำลัง กลับมาฟิตซ้อมอยู่แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลา เป็นปีๆเลย เฮ้ย เหนื่อยเหมือนกัน จะพยายามครับ ลุยๆไปหากินข้าวกัน เป็นไง ไปกินข้าวกันปะ
ค่ะ ว้าวเขาจะกินหมดไหมเนี่ย
อุ้ยมีอันนี้ด้วยเหรอ
ใช่มันเลิศเลิศมันเลิศ
เส้นมาล่าเหรอ
ใช่ ตอนแรกจะกินแค่แบบไม่มีอันนี้แต่กลัวคิดว่ามันจะน้อยเกินไป
มันน่ากินมาก
เผ็ดไหมวะ จะเผ็ดไหมเนี่ยเขาต้องเอานี้ใส่เข้าไปในนี้ด้วยไหมวะใช่หรือมั้ง
ชิมหน่อยนะ โหอร่อยอร่อย อร่อยวะ ได้นะ
เอาเส้นไหม
ใครแบบนี้
อ๋อ <laughs> อะเดป น่ารักดี
ไอ้อ้วน
ซุ่มๆโอ้มันมัชเมลโล่มีน้ำตาลเคลือบ
โอ้ มีซุ้มๆด้วยเหรอเนี่ย
น่ารัก
เขาเคยซื้อโทฟูซังที่เซเว่นอันนี้ไปวะ โทฟูซังโปรตีน